โอ้ยเฮียชนขนาดนี้ กระจกแตกเหรอ
แตก ใช่กระจกแตกหมดเลย
โอ้โหดีไม่ปักหัวจัสตินอะ
พังหมดเลย
กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับเมื่อคู่รักอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังร้องเรียนกรณีการนำรถตู้เข้าไปซ่อมในอู่ชื่อดังแต่เกิดปัญหาค่าซ่อมสูงเกินจริงและก็มีการสงสัยคุณภาพอะไหล่และถูกเจ้าของอู่บ่ายเบี่ยงการตรวจสอบขณะที่เจ้าของอู่เองก็ออกมาชี้แจงว่าซ่อมด้วยอะไหล่แท้และผ่านการตรวจจากศูนย์แล้ว คู่รักอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างมอสเจียจัสมิโอครับออกมาโพสต์เรื่องราวผ่านทาง Facebook หลังจากประสบอุบัติเหตุถูกรถกระบะคนเมาชนรถตู้อัลพาร์ดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งคดีความจบสิ้นไปแล้วแต่ปัญหาใหม่เกิดขึ้นหลังนำรถตู้เข้าซ่อมที่อู่ชื่อดังแห่งหนึ่งย่านปทุมธานีโดยทั้งคู่เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุมีรุ่นพี่เนี่ยแนะนำอู่ดังกล่าวจึงตัดสินใจนำรถเข้าซ่อมเมื่อไปถึงเจ้าของอู่แนะนำให้ขายซากรถแต่มองว่าสภาพรถมันเสียหายเพียงแค่ประตูด้านข้างและตนนั้นก็มีประกันชั้นหนึ่งจึงตัดสินใจซ่อมต่อมาอู่แจ้งค่าซ่อมประมาณ 1.7 ล้านแต่ประกันอนุมัติเพียง 800,000 กว่าบาททำให้กังวลว่าต้องจ่ายค่าส่วนต่างจึงแจ้งความประสงค์ว่าไม่ซ่อมและจะนำรถไปเข้าศูนย์โตโยต้าแทนเมื่อไปที่อู่เพื่อจะนำรถกลับก็ตกใจเมื่อพบว่ารถของตนนั้นถูกถอดชิ้นส่วนจนเหลือแต่โครงทางอู่แจ้งว่าประกันภัยพยายามให้ยอมอะไหล่ซ่อมทางคู่จึงยืนยันให้ประกอบรถคืนและส่งเอกสารระงับการซ่อมไปต่อมาเจ้าของอู่ติดต่อกลับมาว่าประกันอนุมัติค่าซ่อมที่ 1.3 ล้านและได้สั่งอะไหล่นำเข้าแล้วทั้งคู่จึงได้ทักท้วงไปว่าให้ระงับการซ่อมและขอดูรายละเอียดการสั่งซื้อแต่ทางอู่ก็บ่ายเบี่ยงจนวันนัดคืนรถซึ่งเข้าใจว่าจะได้รับรถในสภาพยังไม่ซ่อมกลับถูกบ่ายเบี่ยงและรอหลายชั่วโมงเมื่อรถมาถึงภรรยาเจ้าของอู่ก็ไม่ยอมคืนรถให้โดยอ้างว่าต้องจ่ายค่าซ่อม 1,300,000 บาทก่อนทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันหลังจากตรวจสอบสภาพรถพบว่าหลังคามีรอยน้ำรั่วและเก็บงานภายในไม่เรียบร้อยจึงไม่รับรถกลับพร้อมไปลงบันทึกประจำวันและนัดให้เจ้าของอู่นำรถไปที่ศูนย์โตโยต้าเพื่อตรวจสอบแต่เจ้าของอู่ไม่มาตามนัดครับด้านเจ้าของอู่ได้มีการออกมาไลฟ์สดชี้แจงว่าได้นำรถคันดังกล่าวไปตรวจสภาพที่ศูนย์โตโยต้าแล้วตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งศูนย์ยืนยันว่าเป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นและสภาพพร้อมใช้งานและเพื่อความสบายใจได้นำรถไปตรวจเช็คที่ศูนย์โตโยต้าอีกแห่งในวันที่ 17 กันยายนซึ่งทั้งสองแห่งระบุว่ารถอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตามมาตรฐานความปลอดภัย ทั้งนี้นะครับทางด้านของหมอเจียงออกมาบอกด้วยนะครับว่าทำไมถึงไม่เข้าศูนย์ตั้งแต่แรกทั้งที่มีประกันชั้นหนึ่งหลังจากที่ได้ลงโพสต์มีคำถามมากมายที่ทุกคนสงสัยยอมรับเลยค่ะว่าโง่ทั้งที่ตัวเองนั้นทำประกันชั้นหนึ่งมาอย่างดิบดีแต่เลือกเข้าอู่แล้วดันมีปัญหาจะใช้คำว่าโง่เลยก็ได้ค่ะจุดนี้ยอมรับเพราะเราไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้เลยและเราก็ไม่ได้คิดด้วยว่าอู่จะทำแบบนี้กับเราเพราะในเหตุการณ์ตอนนั้นที่ตัดสินใจเข้าอู่ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์โดนรถชนได้เพียงแค่1วันทางครอบครัวก็ได้รับบาดเจ็บตอนนั้นสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นคิดแค่อย่างเดียวเลยว่าจะทำอะไรยังไงอย่างไรกับเรื่องของคนเมาแล้วขับชนต่อดีเพราะเหตุการณ์ที่เจอบอกเลยว่าหนักพอสมควรครอบครัวได้รับบาดเจ็บพี่เลี้ยงได้รับอันตรายแถมยังกลัวว่าลูกจะได้รับผลกระทบอะไรมากไหมแต่พอมีพี่รู้จักคนหนึ่งเขาโทรมาเขาก็ได้สอบถามถึงความเป็นห่วงเราเรื่องของรถชนหลังจากนั้นได้มีการแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของอู่คนนี้ซึ่งพี่เขาบอกว่าเอารถมาซ่อมกับอู่นี้สิอู่เนี้ยพักพวกพี่น้องเราทั้งนั้นแถมยังมีคนมีชื่อเสียงหรือคนที่น่าเชื่อถือมากมายไปซ่อมอู่แห่งนี้ตอนนั้นบอกเลยว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เหนื่อยหรือไม่ทำให้เรายุ่งยากและบวกกับคำถามที่เราต้องตัดสินใจเร็วเราก็เลยตัดสินใจว่ายกรถไปที่อู่นี้เพราะมันอีกแค่ไม่กี่วันเราจำเป็นต้องยกรถไปเพื่อทำการซ่อมหลังจากเกิดเหตุการณ์ชนไปสักระยะหนึ่งพอรถถึงอู่เรากับแฟนก็มีความลังเลอยู่เหมือนกันว่าเราจะซ่อมที่อู่หรือยกไปที่ศูนย์ดีแต่ด้วยความที่เราคิดว่าคนกันเองและคำว่าพวกเรานี่แหละค่ะคือจุดที่ทำให้ตาสว่างจนถึงทุกวันนี้บวกกับความน่าเชื่อถือการเคลมดีอลังการงานสร้างระดับรถหรูๆเราเลยคิดว่าซ่อมไปเถอะไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เราไม่คิดที่อยากจะเข้าอู่นอกอีกเลยแต่เรายังเชื่อนะคะว่ายังมีอู่ดีๆที่เขามีมาตรฐานและก็มีจรรยาบรรณในหน้าที่การงานมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราเห็นรูปลักษณ์ภายนอกรถหรูที่จอดอยู่ความน่าเชื่อถือที่เราคนมีชื่อเสียงไปทำเลยทำให้เราหลงเชื่อไปเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนมากอู่นี้แสบกว่าที่ทุกคนคิดเหตุการณ์ที่เราเจอไม่ใช่เรื่องเล่นๆทั้งหลอกให้รอกับคำพูดไปมามีการคุยกับทนายหลังไมค์ขอให้ลบโพสต์นี่มันสุดจะเกินแล้วค่ะผู้เสียหายก็ไม่ใช่หน่อยๆนะคะเรื่องสัญญาอีกเดี๋ยวจะมาเล่าต่อขณะที่ทางอู่ครับก็ยืนยันว่าใช้เวลาซ่อมไม่เกิน 20 วันส่วนประเด็นล้อแม็กที่เป็นล้อแต่งหายากได้เสนอทางเลือกว่าจะหามาเองโดยอู่เนี่ยออกค่าใช้จ่ายหรือให้อู่หาให้สำหรับเรื่องน้ำรั่วที่หลังคาเกิดจากรถยังซ่อมไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ปัจจุบันรถซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วและรอเพียงลูกค้ามารับรถเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับภายหลังเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นกลายเป็นดราม่าครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็เอาเรื่องนี้ไปนำเสนอด้วยจนล่าสุดครับสาวเจียเธอก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งโดยเธอบอกว่าหนูพร้อมมากค่ะขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่ให้หนูได้ชี้แจงนะคะหนูไม่เคยได้พูดเลยถึงเวลาที่หนูต้องขอพูดบ้างค่ะ